สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องในวันศุกร์ที่13สิงหาคม2564เนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาวอา พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ FC ใหม่ FC เก่าแล้วก็ผู้เขามาเบิ่งทั่วโลกเอาเฮ็ดหยังน้องหนึ่งเริ่มต้น
ถึงขาลายจ้ามันนี่
นี่ก็พอกับบ่าววินวินวินกับน้องหนึ่งนะครับในวันศุกร์ที่13สิงหาคมครับ2564นะครับเนาะไปลุ้นกันเบิ่งครับเฮ็ดหยังบาน
นี่จ้ะ เห็ดกอพี่น้องเพิ่นบ่เห็นมันจักจะเพิ่นเหยียบจ้ะ นั่นดอกจุ่มๆอยู่
หลังจากเมื่อคืนฝนตกครับอย่างหนักเลยครับ ตอนนี้ก็ยังลิ่นอยู่ครับ
จ้ะไปอีก
ยังมืดๆอยู่ครับ
ยังอีกอยู่
เป็นสัญญาณว่าเฮ็ดสิออกเนาะพี่น้องครับ
ดอกนึงจ้ะเห็ดกอพี่น้อง
ดอกนี้ก็ถึกเตะวันหนึ่ง
ถือเตะแล้วจ้ะนี่
เพราะว่าเขามาส่องนะครับพวกออกเมื่อแล้วก็มีบางหันครับ ฝนตกฟ้าลงก็บ่อยู่เนาะพี่น้องครับหาเพื่อปากเพื่อท้องครับ
นี่อีกจ้า ยังอีกอยู่จ้า
เป็นดอกจูมงามเนาะมื้อนี้เนาะ
ดอกสวยๆจ้ะมัน
ไปหาเบิ่งกันต่อครับ
จ้าดอกหนึ่งกอใหญ่จ้า นี่อีกจ้าจุ่มหนึ่ง สองดอกพี่น้อง สามผลตัวจากพี่ดอกหนึ่ง พี่น้องมึงเนี่ย
กำลังหวานๆเลยจำนี่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
นี่สองดอกเนาะน้องหนึ่งเก็บดอกนี้กัน
จ้า สวยๆเลยได้จ้ะพี่น้อง
ใช่ละดอกเห็ดบ่เห็นเลย
เอานี่ดิ จ้า สวยๆเลย อีแกงแซ่บด้วยนี่จ้ะ นี่จ้ะ สวยๆคือเก่า
ออกจากไม้เห็ดกอไปเบิ่งเห็ดหน้าแหลเนาะน้องหนึ่งว่า ลุ้นกันเบิ่งครับสิมีบ่วันนี้คนก็หลายแฮงครับ
เห็ดข้าวแป้งจ้าตัวนี้ สองดอกจ้ะมึงนี่ เห็ดผึ่งดำจ้า
จักดอกอยู่นี่
อยู่นี่มีสามดอกจ้ะ เห็ดข้าวแป้งจ้าสองดอก อีกดอกนึง ผึ่งดำจ้า โอ้ยถือฝนมืนดีแห้งจ้ะ พี่น้องลองเลยจ้ะ องนกน้อยจ้าตัวนี้ดอกนึง จ้าเห็ดกออีกจ้ะ
ไม้เห็ดนี่สิสมกันไปเลยนะน้องหนึ่ง
จ้ะ
ถึงลังแหลถึงเห็ดแดงกอนี่ออกมาหลายเลยครับนี่
ต้องแหลคือเก่าจ้ะ ฝนตกห่างเพิ่นผิดดอกนึง
จักดอกอยู่นี่
ที่อีกดอกนึง ต้องแหลตัวนี้จ้า ต้องแหลจ้าตัวนี้ จ้าหาเห็ดหน้าแหลเนาะพี่น้อง ดอกนึง บัง จ้า
แม่จูมบ่น้องหนึ่ง
จ้ามีแต่จูม ต้องแลอีกจ้าจุ่มๆเลยมันนี่ จ้าสวยๆเลยจ้ะ จ้าสวยๆเลยดอกนี้ จ้ะ สวยๆเลย ไป จ้าสวยๆจ้ะ มีดอกเดียวเนาะ
ดอกกำลังงามเลยครับ ซ้ำนี่ครับ
จูมสวยๆเลยเนาะ ดอก ดอกนี้เห็ดรังแหล่ รังแหล่สีชมพูได้นี่จ้ะ ดอกนึงเนาะ
ดอกเนี่ยนี่เบิดไข่อยู่เนาะ
รังสวยเลยจ้ะ
สิเต็มตาไว้อยู่นะครับ เบิ่งนำแถวโพนน่ะ เห็ดหน้าแหล่สิมักออกนำโพนนำปานนี้นะครับ
จูมน้อยเพิ่นปกไว้เนาะจ้ะเนาะ
เอาไว้ อาจจะมาอีก
เห็ดเผิ้งเขาหัวหยองจะมีดอกเดียวจ้ะ เห็ดองค์นกน้อยจ้ะ อีกดอกหนึ่ง นี่เลยสีชมพูจ้ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย แมงกินเพิ่นจะตอง เป็นเห็ดถ่านจ้ะ
เห็ดถ่านใหญ่นะครับ หรือว่าถ่านกาบย่างมันนึง
จ้ะ
ยังอีกอยู่ครับ
จ้ะ
แกงแซ่บบ่หนึ่งเห็ดถ่าน
เอาไปนึ่งพี่น้อง เห็ดถ่านนี่ นึ่งแซ่บจ้ะ จ้ำแจ่ว
อุ้ย พี่ครับ จุ่ม
จุ่มสวยๆเลย
แซ่บเป็นหยังครับ ในยามอาหารอึดๆนะครับ ในยามอยู่บ้านกักโตนะครับ
อันนี้เห็ดรังแหล่จ้า
เอาเห็ดถ่านแล้วว่างั้นนะครับ แดดออกแล้วครับพี่น้อง นี่ละเห็ดสิออกคักบัดว่าฝนแฮงเนี่ยอยู่เมื่อคืนครับ
เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะตัวนี้ นี่จ้ะ ดอก
งาม
เห็นเห็ดออกก็จะมาเก็บเห็ด เมื่อพวกแม่หางเราได้มีแต่ดอกงาม
นะครับบัน มาพอ FC นะครับเพิ่น
พ่อที่เห็ดเถา
มาหาเห็ดคือกันครับ
โอ้ยยังมาพ่อที่เห็ดเถาพวกข่อย
ครับ ใช่แหละครับเห็ดมึงนะ
นั่นดิเห็ดเถายังวะ มาเท่าไรหม่องแล้วได้นี่
ได้แกงอยู่เนาะครับ
เจ้าจะมันงามเนาะโอ้ย
ไปครับบันสิไปทางใหม่นะครับบัน
ตาพวกนี้ก็สิไปพุ่นเดียวเขาผูกจอง
ครับ
ก็ได้แล้วเบิ่งแน่จะดอกงาม
นี่จ้าสองดอกจ้ะ
นะครับพี่น้องบัน
นี่เห็ดจ้ะเห็ดน้องหนึ่งกับใบวินวินพี่น้องได้บ่หลายจ้ามื้อนี้
ให้พี่น้องเพิ่นหาอยู่นี่แหละเนาะครับ สิพาไปใช้ต่อบัน
มื้อนี้น้องหนึ่งสิพาไปหาหน่อไม้โจดจ้ะติดตามกันเบิ่งเด้อจ้ะว่าสิได้บ่
มันเป็นยังไงหน่อไม้โจดก็จังถาเบิ่งนะครับ
จ้ะ
อ่ะครับไปหาหน่อไม้โจดกันบัน เฮ็ดนี่ก็จะไปไว้ฟิตไว้นะครับ พี่น้องบ่ค่ายเขาครับ เดี๋ยวจะลงมาเบิ่งนะครับเป็นไดหรือว่าบ่เงาะป่าเขาเอิ้นนะครับเนาะ เดี๋ยวให้น้องนึงเอาไม้มาแม่นให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง
มาไข่เขาจ้ะพี่น้อง
เรียกว่าบ่เงาะป่าเนาะ
แม่นเบิ่งน้องหนึ่งจะซิมให้เบิ่งเด้อบาดนี้
เบิ่งเนื้อมัน
นี่จ้ะ
คล้ายๆพี่พวนแต่รสชาติหวานเย็นกว่าครับ
หวานพี่น้องหวาน
นี่ครับลักษณะหน่วยมัน เงาะป่าหรือว่าค่ายเขานะครับ ในคลิปอยู่เขาผมเลย
ตัวนี้สุกแล้วจ้ะสีเพิ่นสุกแล้ว
นะครับ ไปหาหน่อไม้กันครับบันกินบักค่ายเขานะ ครับมาหอดมองแล้วครับไปนำน้องหนึ่งไปครับบัน ไปเบิ่งกอโจดมันจะเป็นแนวใดกับนอโจดนะครับเนาะสิมานบ่วันนี้ไปลุ้นน้ำกันครับนี่ครับลักษณะกอมันครับ กอโจด ได้ละนอนบัน
ตัวนี้นอยาวมันจ้ะไปเบิ่งนอสันมัน
นี่ครับตัดเอาลักษณะนี้ นี่นอหน่อยเพิ่นเนาะ
นี่หักเอา
แข็งบ่น้องหนึ่งเห็ดอ้วน หน่อไม้โจด
แข็งอยู่พี่น้องนี่เด้อจ้ะ
พอก็โจทย์แล้วนี่แหละคำตอบมันครับ ก็คือนอมันนี่แหละนะครับเนาะ นี่ครับนออยู่ในนี่สองนอ หักกันเลยบ่น้องหนึ่ง
หักเอาเลยจ้ะ โอ้ย หน่ออ้วนแฮงพี่น้อง ต้มกับป่นจ้ะ แซ่บแท้เด้นี่
เอาไปทุบ ทุบอ่อมก็แซ่บเนาะ
แม่น
มันสิบ่ขมแฮงคือหน่อไม้ป่าทั่วไปเด้ครับ
พาไปลุ้นกันเบิ่งจ้ะ
บางหม่องอาจสิบ่มีนะครับ แต่ว่าตะปูตะปูนี่มีอยู่ครับ มันสิเบิดสูญพันธุ์ไปแล้วก็มีเนาะ ลางหม่อง หน่อโจดครับ อ้าว พี่น้อง บาดนี้ เห็ดหยังน้องหนึ่ง
พ้อฮอดเห็ดปวกจ้า
เห็ดปวกไฟบ่
แม่น หาหน่อไม้พ้อเห็ดปวกบาดนี้
ไปเอาอีกครับ
ไป นี่จ้ะ ไปเอาทางพุ้น นี่จ้ะ โอ้ย พ้อเพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะ
เดี๋ยวจูมดอกหนึ่งเนาะ
โอ้ย เฒ่าแล้วนี่ เอาบ่ได้ตัวนี้ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง โอ้ยเนาะ พ้อกันตอนเฒ่า
เอาอยู่บ่ซ้ำนี่
เป็นเชื้อเนาะ
เอาไว้เป็นเชื้อซะ เอาดอกเดียวติดจูมมัน
เอาหน่อไม้พี่บัดนี้
ใช่ละ
เด้
เอาหน่อโจดดีกว่าครับ อ๋อ นี่ลักษณะครับ
พี่ โอ้ย จะเป็นอยู่ครับอยู่แคบพี่น้องเอ้ย จ้ะ
อ่อมแซ่บ เป็นหยังในต้มก็แซ่บบ่น้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะ
นี่ครับ หน่อหนึ่งครับ ปอกทุบใส่กันเลยนะครับเนาะ พี่น้อง ถุงมือก็บ่ต้องใส่เลยนะครับ นี่แล้วมันจังบานๆ ครับ
บ่ถนัดติล่ะพี่น้อง
บ่ถนัดใส่ถุงมือ ตัดออกบ่หวาน
ตัดออกจ้ะ ตัวนี้มันอ่อนปานใด เฮาก็ตัดเพิ่นออกจ้ะ
ไปพี่น้องไปหากันต่อกันเบิ่งวิธีนะครับบ้าน ตัวนี้คือนางดินมันหนึ่ง
แม่นจ้ะพี่น้อง หวานเลยเด้นี่จ้ะ
ยังอีก
อีกจ้ะ
บ่ต้องใส่เสียมเลยแม่นบ่น้องหนึ่ง
บ่จ้ะ
อยู่ในมันก็มีครับ หน่อกำลังหวานเลยจ้ะนี่แม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะกำลังแซ่บที่ละเด้อจ้ะ
นะครับไปลุ้นกันเบิ่งครับโอ้ยหน่อนี่ยานใหญ่เลยครับ
สวยจ้า
ลำหน่อยๆแต่ว่าหน่อคือใหญ่เนาะ หน่อโจดนี่เนาะ นี่เต่ามันบ่
จ้ะพี่น้อง
ดมเบิ่งเหม็นบ่เต่าหน่อไม้ นี่นะครับเนาะดินหน่อโจดบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ อ่อนๆเลยจ้ะ
นี่อีกจักหน่อ
สองจ้ะ อ่อนๆอยู่ได้เลยจ้ะ มาดึงแล้วนึง
มันสิเงาแข็งเลยครับอันหน่อไม้ชนิดนี้แม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
หากเอาปลายมันปลายมันสิกรอบหวานครับ บ่ต้องต้มโดนคือหน่อไม้ป่าทั่วไปครับ หน่อโจดครับป่าโจด อยู่นำหัวไฮ่ปลายนาครับหม้องนี้เป็นป่าชุมชนเนาะพี่น้อง เต็มเลยครับ น้องหนึ่งอยู่ไหนเพิ่นได้ย่างไปหาน้องหนึ่งกันครับ นะครับ หน่องามๆ เอาเห็ดทางแหล่ก็มี
โอ้ยเห็ดถ่าน
เก็บไปนำน้องหนึ่ง แกงใส่กัน นี่นะครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆ ป่าไม้ยังหลายแนวกินแนวอยากกระวืดเนาะพี่น้อง
จ้ะ
เข้าป่าหน่อไม้เห็ดก็มี อันนี้หน่อหนึ่ง แล้วอีกมือเอง ยังอีกบ่
เอาได้บ่
ครับ
หน่อโจดพี่น้อง
บอกว่าอันนี้เอาน้องหนึ่งหักเลยว่าซั่นแข็งแรง
มันต้องหักได้พี่น้องเพราะว่ามันแข็งจ้ะ
มันคือหน่อไม้ทั่วไปนะครับ
พี่น้อง
มีหลายหน่ออยู่เนาะ
จ้ะ พูดนอนหน่อยๆเพิ่นหลายเด้อจ้ะพี่น้อง
หน่อยๆเอาไว้แล้วนะครับ หน่อไม้นี่ก็พี่น้องก็มาหาหลายนะครับแต่มันออกหลายกว่าเห็ดนะครับ รุ่นนี้หน่อกลางๆแน่นอนน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะหน่อยังน้อยอยู่จ้ะคันรุ่นนี้
ยังอ่อๆอยู่นะครับ
อุ้ยพี่น้อง จ้ะ
หัวซักได้ดึงแหงหลาย
นี่
นี่แหละครับ
อ่อนๆเลยจ้ะ
วิธีหาหน่อโจดแบบโบราณตรงแนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ดึงหัวซักไปเลย เห็ดก็เกิดได้พี่น้องนี่ครับนี่เห็ดแดงนา น้ำนี่หน่อโจดนะครับแต่ว่าบ่เอาดอกครับหาหน่อโจดแล้วครับบานนะครับพี่น้อง หน่อโจดครับ พี่น้อง หน่อโจดแกงแซ่บๆครับมันหวานเลย
นี่จ้ะ ผลข้างในพุ่น นี่จ้ะอีก มีอีกจ้ะ จ้ะพี่น้อง ก็จังไปคอนเอาอีกที่หนึ่งจ้ะ
ลำน้อยๆน้อยใหญ่ขนาดนั้นหนึ่ง
เอ้ยพี่น้องพุ่นข้างพุ่นก็มี
จำนี่ก็หักได้เลยบ่น้องหนึ่ง
จ้ะ
เมื่อยซ้ำเก็บเห็ดบ่
ใส่แห้งอยู่จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยว ไป
นี่นะครับพี่น้อง ผู้ใดได้ชิมแล้วสิฮู้นะครับรสชาติ หน่อไม้ชนิดนี้ครับหน่อโจดนี่ว่ามันแซ่บส่ำใดครับ นะครับพี่น้อง หักไปให้น้องหนึ่งนะครับ ครับพี่น้อง หน่อโจด ครับเอามาใส่กระตามน้องหนึ่งครับ นี่หน่อหนึ่งครับ
เอาแบบหยา จ้ะ อีกหน่อนึง สวยๆเลยจ้ะ
หน่อโจดคือหน่อใหญ่สิ ได้คะแนนหลายแล้วกันโจดใหญ่ปานนี้เนาะ พี่น้องบ้าน
นี่แต่หน่องามจ้ะ
คือได้แต่ปลายมัน
ซ้ำนี่มันอ่อนแล้วได้นี่
เออ เอาอ่อนจำอยู่วะ
จ้ะ
หน่อโจดด้วยครับนี่
ตัวนี้หักได้หยอดพี่น้อง <laughs> สีนอจ้ะมองนี่ จ้ะ
ฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำหนึ่งหนึ่งครับ
พี่น้อง
นี่นะครับ
หน่อบักใหญ่เลยจ้ะ
หน่อโจด
พุ่นน่ะ อีกจ้ะอันนึงข้างใน พุ่น โอ้ยพี่น้อง จ้า
นี่ครับ
ทีละพี่น้องเอ้ย หน่อเพิ่น
เหนียวเนาะ หน่อไม้อันนี้เนาะ แต่ว่ามันคือกรอบบาดนี้
แซ่บเด้อจ้ะ
ครับ อีกหน่อหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
หน่ออ่อน
จ้ะ
นี่นะครับ นี่ครับ หน่อใหญ่เลย
แบบสวยงามพี่น้อง
อันนี้เอาเต็มตาพอเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
เอาไปกินแล้วต่างมาให้พี่น้องเบิ่งนำ บางท่านสิบ่ทันเคยเห็นครับ หน่อโจด หน่อใหญ่เด้อครับ ถึงว่าลำมันสิน้อยๆ นี่ลำมันครับนี่ บ่ใหญ่ส่ำนี่ฝ่ามือน้องหนึ่งจะได้ครับ กกโจด กอโจด พ่อใหญ่แม่ใหญ่สิฮู้จักอยู่นะครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย หน่อบักใหญ่เลยจ้ะ โพดเสียง
หน่อใหญ่ลำน้อยคือเก่าครับ นี่เบิ่งกอ เอาเจาะหนึ่งเลยครับ ครับพี่น้อง
ตัวนี้หักเอาที่อันนี้นะพี่น้อง ต้องเอาทางในเพิ่นนั่น โพด จ้ะ มีอีกหน่อหนึ่ง
นะครับ
อ่อนๆ เลยจ้ะ
ครับ มดดำก็มีอยู่หนึ่ง
มดดำก็มีเลยจ้ะ
ต้องหักเร็วๆ
จ้ะ
ปอกเปลือกมันออกเบิ่งหลาย ข้างในมันเป็นจังได
งาม
ใช่ละ อย่าแกล้งเด้อติละ ปอกธรรมดานี่
จ้ะ อ่อนๆ เลย
นี่นะครับ
อู้
หัวซักละทาง
เหยียบน้องหนึ่งเพิ่นล้มพี่
ใช่ไหมครับ บางกอ นี่ครับ หน่อโจด หาคำตอบพ้อแล้วในหน่อโจดนี่ครับ
เกือบหัวสัก
แกงเป็นจังได๋น้องหนึ่ง มันขมคือกันอยู่เนาะ แต่ว่ามันหอมแม่นบ่
แม่นจ้ะ ต้มน้ำออกจ้ะพี่น้อง แล้วก็แกง หอมจ้ะ แซ่บ
นี่เต้ามันหลายอยู่ครับ พี่น้อง อีกหน่อหนึ่ง หน่อใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ
พี่น้องเบิ่งน้องหนึ่งสิหักออกไปให้เบิ่งเด้อบัด จิ
หักคนละทางเลยครับ
สวยๆจ้ะ
ฝนก็ตกแล้วพี่น้องบ้าน อยู่ใต้ฮ่มหน่อโจดนี่แหล้วเนาะครับ ลักษณะเป็นสุ่มดีเป็นหยังครับ
นี่จ้ะ
แข็งเนาะ จึงดึงแนวนี้เลยครับ
ให้วินหักเนาะจ้ะบัดนี้ สองหน่อจ้ะ นี่จ้ะ อีกหน่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง
นี่ครับ วิธีดึง
โอ้ย จ้า อีกจ้าพี่น้อง หนึ่ง หน่อที่สองจ้ะ สามหน่อจ้ะ โอ้ย มีแต่อ้วนๆเลยจ้า อีกจ้า โอ้ย พี่น้อง หน่อใหญ่เลยจ้ะ โอ้ย จ้ะ
ได้สองครับ
อ้วนเลยเนาะ จ้ะ ให้วินหักจ้ะบัดนี้ พี่น้อง หน่อบักใหญ่เลยจ้ะ
ไป หน่อนี้แหละสิพาเมือพี่น้องบ้านครับ จ้า เพราะว่าฝนมาแฮงแล้วนะครับเนาะ
ไป
นี่นะครับ คอน
ไปพี่น้อง สิได้พาหาออกเมือแล้วล่ะจ้ะบัดนี้
ฝนก็ตกเลยเนาะ ได้หลายเติบเลยเด้ครับ นี่สิเต็มตาใหญ่เลย เอาไปกินสำรองไว้ซื่อๆนะครับเนาะ
ไป
มาตั้งพาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งนะครับเนาะ ฝนก็ตกเปียกปอนกันเบิดแล้วมื้อนี้ นี่ครับ สภาพกอหน่อไม้ สภาพป่านี่เป็นป่าโจดนะครับ ดินหินแห่ดินบาครับ ยามนั้นเห็ดละโงกออกหลายๆอยู่นี่ เอาพี่น้องสรุปหน่อโจดกันบาดนี้สิได้ฟ้าวเมือแล้วครับ ฝนมาแฮงแล้ว เป็นไงน้องหนึ่งมื้อนี้
ก็ได้หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หน่อโจดมาบ่ทันโดนปานใดจ้ะ
ฝนห้ำพร้อม
ฝนห้ำพร้อมจะเปียกเบิดเลย
<laughs> มาคราวเดียวนะครับ เก็บเห็ดแล้วก็มา คุ้มเลยครับนี่ มาตรฐานวินคนหากินแหลกคือเก่าครับนี่ ผมพายเฮ็ดสิบ่ไหวแล้วครับ พายให้น้องหนึ่งนะครับเนาะ นี่เบิ่งสองคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้คุ้มเลย
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จบส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า
ครับ นี่แหละครับ วันที่ 13 นะครับ มื้อนี้วันศุกร์ 13 สิงหา พาพี่น้องมาเบิ่งสองคลิปนะครับ พี่น้อง หน่อโจดของเฮานะครับ มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ โอ้ มาหาหน่อไม้มื้อนี้เนาะครับ บ่แม่นเก็บเห็ดลืมครับ เก็บแต่เห็ดหลาย ศุกร์ 13 นะครับ สิงหาคม 2564 ครับ พิกัดนี่ก็ห้วยฮ่องคูหินครับนี่ ป่าชุมชนบ้านห้วยข่า ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คลิปนี้คันจังได๋ถืกใจอย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ครับ กดติดตามให้นะครับ สำหรับผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ครับ สำหรับผู้ติดตามอยู่แล้วขอขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องครับ